สวัสดีครับผมเบาเบลนครลำดวนครับเจ้าของรถแห่ BTK ออดิโอ ศรีสะเกษนะครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง รถแห่รีวิวทุกอย่างเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับพร้อมแล้วไปเบิ่งกันครับ อันดับแรกครับผมสิไปเบิ่งให้ไปเบิ่งว่าการจอดเลนนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยว่าหมุนตู้จังไดกดหยังจังไดแบบใดขั้นตอนรถคันนี้นะครับเฮ็ดอันใดเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่ามีขั้นตอนหยังเนี่ยไป มานะครับนี่ครับ โซเฟอร์ครับและก็คนควบคุมป๋าคำหักเบิ่งเนี่ยสวัสดีครับในที่หลัง <laughs> ไปครับอันดับแรกครับ อันดับแรกนี่คือตัวนี้ครับลืมบ่ได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้หรือว่ารถคันไหนที่มีฟังก์ชันเหมือนกันกับคันนี้นะครับอย่าลืมเปิดเนี่ยครับเพื่อทำการให้วงสวิงของตู้หลังนะครับมันได้หมุนนะครับได้หมุนตู้ออกได้ถ้าบ่เอาเปิดตัวนี้นะครับพับแท้นะครับสงกรานต์กับพับมาแล้วนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งอย่าลืมครับคือตีนสร้างอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง ตัวนี้ครับต้องเอาลงทุกครั้งนะครับเอาลงตลอด นะครับตีนสร้างทั้งสองฝั่งเลยมาไปเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดกันเนี่ยไปป๋า ลุย นะครับ เดี๋ยวเจี เอากดแล้วตัวเอา ตีนสร้างลงแล้วครับตีนสร้างลงแล้ว เปิดตีนสร้างเบาๆ ไปซื้อน้ำมันมาใส่ ตีนที่สองครับมานี่ ตาเนี่ยต้องมียังเห็น นะครับตีนที่สองครับ ต้อง ลงให้รถมัน balance กันนะครับคือเขาต้องมาเบิ่งข้างหลังนะครับว่ามันเสมอกันยัง นะครับเนี่ยครับ ขั้นตอนต่อไปคือเป็นการหมุนตู้ครับ ต่อไปคือเป็นการ เขาสิเบิ่งนะครับว่า ระดับสองข้างนี่ มันเสมอกันบ่นะครับแล้วก็ทำการหมุนตู้ครับ ปวดระบบสลัด หลังจากที่เขาเอา ตีนสร้างลงแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่ง ขอบระยะขอบตู้นะครับมัน balance กันแล้วนะครับที่เหลือก็คือหมุนตู้นะครับตู้หลังเป็นตู้หมุนนะครับไป เบิ้งนะครับหมุนจังได
พอแต่ได้พอ
ครับผมหลังจากที่เฮา หมุนตู้หลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับนี่คือองศามาได้แล้วนะครับในการเล่นเวทีต่อไปสิเป็น เขาเอิ้นหยัง ฝาข้างนะครับสิเป็นหลังคานะครับเป็นหลังคาเวทีบาดนี้นะครับเขาก็จะเปิดนะครับเดี๋ยวการควบคุมในรีโมทของฝาหักอีกตามเคยนะครับ ก็จะเปิดออกมาแบบประมาณนี้ นะครับ
นา ก็หัวใจเป็นของเจ้า เจ้าเข้ามาเฮ็ดให้คนเหงา ได้หูจักคำว่าฮักอีกคือ ก่อนหน้านี้
หลังจากที่เฮา เปิดฝาข้างนะครับเป็นหลังคาเพื่อให้บัง ห่มบังแดดนะครับให้กับนักร้องเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการเปิดเสียงกลางนะครับ เกิดเสียงกลางตัวนี้ก็คือสีใส่รีโมทนะครับควบคุมด้วยระบบลมนะครับเปิดประตูฝาข้างนี้ออกนะครับ เปิดออก ก่อนที่จะเอาตู้ลำโพงออกทุกครั้งนะครับ ให้มาเช็คตัวนี้ก่อนนะครับให้มันอยู่ในความที่ว่ามาตรฐานเพราะว่าเวลาตู้ที่เราไหลออกมาเรากดไหลออกมาแล้วจะต้องไม่เกี่ยวกับประตูนะครับ กดเลยเบา
แต่แค่ได้พอนะ เหมือนเทวดาบอกว่าคนนี้ใช่ เจ้าเข้ามาเปิดหัวใจ ให้คนที่ใจเบิดแหงและบ่ต้อง
ครับผมหลังจากที่เฮาหมุนตู้แล้วเปิดหลังคาแล้วนะครับเสียงกลางเรียบร้อยแล้วมาเบิ่งการดึงเวทีครับ อันนี้บ่มีระบบไฮดรอลิกนะครับระบบเมียนนวล คือมืออย่างเดียวนะครับสลักทั้งสองฝั่งนะครับมันจะอยู่สำหรับเวทีหน่อยสลักจะอยู่นี่ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อความ safety นะครับอันนี้ก็ดึงง่ายๆนะครับ เดียวก็ออกนะครับพอได้ดึงออกมาแล้วครับพักก็ลงสลักนะครับอันนี้ดึงไว้นะครับตั้งแต่ เริ่มทำการแห่นะครับสำหรับรถที่วิ่งแห่อยู่เราดึงออกมาเพื่อจะให้นักร้อง มายืนร้องเพลงนะครับเป็นบันไดนะครับจากขั้นนั้นมาขั้นนี้แล้วก็จะมาเป็นเวทีใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดึงเวทีใหญ่นะครับ ครับเดี๋ยวมาดึงเวทีใหญ่ออกครับ หลังจากดึงเวทีนี้แล้วนะครับมันจะมีอีก step หนึ่งนะครับเป็น step ที่2นะครับ ก็สิดึงออกมาเป็นอีกเวทีอีก หนึ่ง step จะเป็นเวที3 step นะครับมันจะมีสลักอยู่ นะครับ นี่ก็คือเวทีอีก step หนึ่งครับมา นี่ครับ นี่คือเวที3 step ครับ ถ้าเบิ้งที่4เป็นเวที4 step step หนึ่งก็คือพื้นรถนะครับที่อยู่ข้างบน step ที่2คือเนี่ยครับเป็นบันไดนะครับสามารถยืนร้องเพลงได้ตรงนี้ step ที่3 step ที่4นะครับเนี่ยครับเป็นเวที3สั่นแต่ผมเอินเป็นเวที4สั่นนะครับแต่เอกเศร้าบอกว่า3สั่น แต่ผมให้4สั่นเลยนะครับนี่คือ โดยรวมนะครับสำหรับงานจอดเล่นนะครับงานจอดเล่นนะครับงานเวทีเขาเอิ่นนะครับลำโพงหมุนมาด้านหลังลำโพงข่างนะครับทุกอย่างเฮ็ดสมบูรณ์แบบเรียบร้อยนะครับรับประกันได้เลยครับว่าม่วนครับจอดเล่นกับม่วนครับ ครับผมมานี่หลังจากที่เขาดึงอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งเวทีหมุนตู้เรียบร้อยเดี๋ยวเขาไปเบิ้งขุมพลังของเอกเศร้าครับที่มีให้กับรถคันนี้ว่ามีอย่างเนี่ยไปเบิ้งครับ มัน46เนี่ยจังหน่อยนะครับ ผมต้องได้เมียน โอ้เก็บเป็นเงินบาทหนึ่งครับ ครับผมขุมพลังนะครับบ่ว่าจะเป็นนี่ช่องนี้นะครับสิมาเก็บ power นะครับควบคุมลำโพงด้านหลังนะครับทุกตัวนะครับลำโพงอันนี้ที่ปิดไว้นี่คือ กันน้ำเขานะครับ แต่กันน้ำออกน้ำ นะครับโอ้ยอีหยังวะ นี่ครับ A 9.2 A Pro 9.2 อันนี้ครับเบสนะครับขับเบสหลัง3แท่น นะครับแล้วก็ขับเสียงกลาง นะครับ เสียงแหลม นะครับมอนิเตอร์ นะครับอยู่ในโซนข้างด้านหลังนะครับแล้วก็อีกด้านหน้าก็จะไปอยู่ฝั่งพุ่นนะครับไผ่เบิ้งครับ นี่ก็คือกันนะครับ 9.2 ครับอันนี้ก็ ครับเบสหน้านะครับ เบสหน้า เบสข้างล่าง นะครับ เบสข้างล่างแล้วก็เสียงกลางแหลมนะครับตัวนี้2แท่นอันนี้ก็เป็น นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ กลางแหลมนะครับด้านข้าง นะครับด้านข้างคือตู้ยืน ไลเล่นะครับเอกซาว นะครับ นี่คือขุมพลังนะครับทีมเขาเอิ้นว่าชุด power นะครับระบบเสียงของ BTK นะครับโดยเอกซาวนะครับรถคันนี้ก็สิมีมอนิเตอร์หน่อยหนึ่ง นะครับเพื่อฉุกเฉินนะครับส่วนมากสิเป็น ear monitor นะครับเราจะใช้แค่ ear monitor นะครับเป็นหลักๆเลย นะครับเรื่องระบบไฟ นะครับจอดเล่นนะครับจะมี จอ LED นะครับเดี๋ยวจะให้ชมตอน เปิดนะครับว่าเป็นยังไงมีจอ LED ให้นะครับชุดกลองก็จะเป็น ของโรแลน นะครับ T17 นะครับ snare ครับ snare ขอบคุณสำหรับเฮียพรครับพรชัยออดิโอนะครับหน่วยที่หนึ่งนะครับมอบ snare ให้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเศร้าของพรชัยออดิโอนะครับ มีอย่างอีกวันนี้ มาเรื่องลำโพงครับ ลำโพงเสียงกลาง นะครับ มันบอกว่า ลำโพงข้างครับเสียงกลางนะครับ เป็นลำโพงนีโอทั้งหมดนะครับเสียงกลางนีโอเสียงแหลมกับนีโอทั้งคันนี้นะครับเสียงกลางนีโอแหลมนีโอเบส21 นิ้ว ของไอบ้า วอย6นะครับ วอย6แต่งเรียบร้อยนะครับอันนี้ลำโพง เป็นลำโพงใหม่แต่เอกเศร้าโม่ให้นะครับลำโพงเบสข้างหน้านะครับจะมี16 ดอก นะครับ ข้างหน้าจะมี16 ดอกแล้วก็ข้างล่างฝั่งละ2โซนหน้าจะมีทั้งหมด20 ดอกนะครับสำหรับ21 นิ้วนะครับเบส21 นิ้วนอกนั้นจะเป็นเสียงกลาง เสียงกลางเสียงแหลมนะครับใช้ระบบ5ทาง นะครับของเอกซาวนะครับข้างหลัง ลำโพงข้างหลังนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังครับจ่าเอ็มครับ ข้างหลังจะเป็นลำโพง12 21 นิ้วไอบ้านะครับวอย6นิ้วเหมือนเดิมนะครับทั้งหมด12 ดอกนะครับนอกนั้นจะเป็นชุด กลางแหลมของนีโอเต็มระบบนะครับ รถคันนี้ ยิ่งใหญ่ครับเงิน7 ล้านบาทไม่เหลือสักบาทครับ จัดเต็มครับรับประกันครับเจ้าภาพคนไหนที่จ้างไป ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับสมกับราคา รับประกันได้ครับบ่าวเบลนครลำดวน นะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากนำเสนอสำหรับรถคันนี้นะครับก็คือเวลาจอดเลนปัญหาคือเบส ไปบ่ทั่วถึงในพื้นที่นะครับในการจอดเลนนะครับผมก็เลยและกทั้งเอกเศร้าผมก็เลยคิดค้นนะครับเพิ่มจำนวน ลำโพงเบสนะครับตู้เบสมาอีก สองฝั่งฝั่งละ4 ดอกนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับว่าอยู่หม่องใด นี่ครับ นี่ครับเบสล่างครับควบคุมพื้นที่ในการจอดเล่นนะครับหรือว่าอยู่ในขางรถ ได้ดีเยี่ยมแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับกระหึ่มทุกพื้นที่มันแน่นอนครับ
แต่แค่ได้พอนะ
แค่เพียงเจอหน้าเธอ
เหมือนเทวดาบอกว่าคนนี้ใช่
ฉันรู้เลยว่าใช
เจ้าเข้าม่าเปิดหัวใจ
โอ
ให้คนที่ใจเบิดแห
้ โอ้
งและบ่ต้องห่วง
และเธอไม่ต้อง
หัวใจนี้
หลังจากที่เขาเก็บนะครับเพราะว่าที่เป็นตู้หลังตู้ข้างแล้วก็ฝาที่เปิดมาเป็นหลังคาเรียบร้อยแล้วการเก็บวิธีครับง่ายๆบ่ต้องหยังใส่แต่แห้งอย่างเดียวครับ ไปบ่าว หลังจากที่เราได้ชมนะครับรถแห่ BTK ออดิโอ ศรีสะเกษเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากนะครับสำหรับท่านเจ้าภาพใหม่เจ้าภาพเก่านะครับอยากได้รถแห่ดังดีๆนะครับระบบเต็มนะครับอย่าลืมครับ BTK ออดิโอ ศรีสะเกษนะครับซื้อนี่มิตรมวลกับมวลครับโดยการันตีโดยบ่าวเบลนครลำดวนนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0626561131 0626561131 หรือเข้าไปติดตามในเพจ Facebook นะครับรถแห่ BTK ออดิโอ ศรีสะเกษ 0626561131 และก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด ยังก่อเพิ่นยังก่อจัน
Subscribe.
ฝากกดติดตามทางเพจรถแห่ BTK ออดิโอ ศรีสะเกษด้วยนะครับ และก็ช่อง YouTube นะครับรถแห่ BTK ออดิโอ ศรีสะเกษด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ฮักแต่เจ้าอยู่สู่เศร้าสู่แลงขอเพียงคำแพง อย่าจากไปไส